ไปเบิงสีสันการหาเสียงนะครับนายกอบจ.อุดรธานีนะครับพิธา ลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะผู้ซอยหาเสียงขึ้นเวทีซอยหาเสียงให้กับผู้สมัครจากพรรคประชาชนที่ลงสมัครชิงเก้าอี้นายกอบจ.อุดรธานีนะครับชูนโยบายของพรรคที่จะแก้ปัญหาให้ชาวอุดรนะครับพร้อมอ้อนจะชนะคู่แข่งใดนะครับขึ้นอยู่กับชาวอุดรธานีตัดสินครับ ที่ลานสังขีดนะครับศาลาสวนสาธารณะหนองประจักษ์อุดรธานีนะครับ นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะครับอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะผู้ซอยหาเสียงพร้อมด้วยนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนายณัฐพงษ์พิพัฒน์ชัยศิริสสอุดรธานีเขตหนึ่งพรรคประชาชนนายชัยธวัฒน์ตุลาธนและนางสาวพรรณิกาวานิชผู้ซอยหาเสียงขึ้นเวทีปราศัยใหญ่โค้งสุดท้ายนะครับที่จะซอยหาเสียงให้กับนายคณิสรคุริรังผู้ลงรับสมัครนายกอบจ.อุดรธานีนะครับสังกัดพรรคประชาชนที่จะมีการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนหกเจ็ดสี่ฮอดนี้ซึ่งถือเป็นการปราศัยใหญ่นะครับหลังในลงพื้นที่หาเสียงแบบดาวกระจายไปทุกตำบลในพื้นที่อุดรนะครับเพื่อที่จะหวังชัยชนะจากสนามเลือกตั้งระดับท้องถิ่น โดยผู้ปราศัยสลับกันขึ้นเวทีนะครับชูนโยบายของพรรคที่จะแก้ปัญหาให้ชาวอุดรธานีนะครับและก็ยังได้กล่าวถึงนายทักษิณชินวัตรนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีผู้ซอยหาเสียงให้กับนายสราวุธเพชรพนมพรอดีตสสพรรคเพื่อไทยที่ลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.นะครับในนามพรรคเพื่อไทยในประเด็นเสียงเรียกเฮของบรรดาผู้สนับสนุนนะครับและกับประชาชนที่มาร่วมรับฟังคำปราศัยของ เทือนี้จำนวนหลายคนเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะโดยนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ผู้ซอยหาเสียงผู้สมัครนายกอบจ.อุดรธานีค่ะก็ได้ทักทายเป็นภาษาอีสานและก็บอกว่าได้ประกาศผ่านโซเชียลว่าสิลงพื้นที่ซอยผู้สมัครจากพรรคประชาชนที่เป็นคู่แข่งสำคัญตั้งแต่การเลือกตั้งอบจ.อุดรธานีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเลือกตั้งสสปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งคู่แข่งจากพรรคเพื่อไทยได้ชนะมาแล้วนะคะเสียชนะอีกก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนค่ะย้อนกลับไปดูการเลือกตั้งอบจ.ปี หกสอง ชาวอุดรธานีมาใส่สิทธิ์เพียงแค่ร้อยละห้าสิบเก้าถ้าเทียบกับระดับประเทศก็ถือว่าน้อยขอให้ทุกคนออกไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงกันให้หลายที่สุดถ้ายังบ่รู้ว่าสิเลือกผู้ใดนะคะนายพิธาก็บอกว่ามีสามเหตุผลคือเลือกคนขยันพบปะประชาชนเลือกคนที่เหตุงานได้ทันทีและก็เลือกทีมคนรุ่นใหม่ที่สิไปเปลี่ยนแปลงอุดรธานีค่ะ